สวัสดีค่ะ ครูปฐาภัทร จีนจันทร์นะคะ จากวิทยาลัยการอาชีพบางคีรี เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทำการรู้จักกับโปรแกรมกันก่อนว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง รอสักครู่นะคะ อันนี้คือส่วนของข้างในโปรแกรมนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ โปรแกรม Microsoft Word เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเอกสาร วิธีเข้าใช้นะคะ จะมีอยู่ 2 วิธีค่ะ ก็คือดับเบิลคลิกที่หน้าจอไอคอนตรงนี้ ไอคอน Microsoft Word ที่เป็นตัว W ตรงนี้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ Start Menu แล้วก็ไปที่ All Program ตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ไปเลือกที่ Microsoft Office โปรแกรม Microsoft Word เนี่ยมันจะอยู่ในตระกูลของ Microsoft Office ข้างในนี้ ซึ่งพอกดเข้าไปมันจะเจอกับโปรแกรมมากมาย ซึ่งจะมีประโยชน์มากมาย อย่างเช่น Microsoft Excel อันนี้ก็คือใช้ทำตาราง แล้วก็ Microsoft PowerPoint ก็คือใช้เป็นการสร้างงานนำเสนอ และตัวอื่นๆอีกมากมาย ส่วนที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ Microsoft Word ตัวนี้ ตัว Microsoft Word ก็จะมีโปรแกรมมากมายหลายอย่าง อย่างเช่น เมนูไฟล์ จะมีส่วนของข้อมูลตรงนี้ แล้วก็เมนูใหม่ เมนูใหม่นี้ก็คือเป็นการสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่ อาจจะใช้เป็นเอกสารเปล่า แล้วก็หรือว่าจะใช้เป็นเทมเพลตอย่างอื่นก็ได้ มีให้เลือกมากมาย มีเป็นหมวดหมู่มากมายก็คือมีทั้งธุรกิจ การศึกษา การทำจดหมาย บัตร ปฏิทิน ใบปลิว หรือป้ายชื่อ ไปที่เมนูเปิดกัน ก็คือเป็นเมนูที่เราใช้เปิดเอกสารที่เราสร้างขึ้นไว้แล้ว เคยทำแล้ว เราอยากจะแก้ไขหรือว่าดูข้อมูล ใน3ก็คือบันทึก บันทึกนี้คือเป็นการเหมือน บันทึกไฟล์ใหม่หรือไม่ก็ บันทึกไฟล์ที่เราทำไว้แล้ว แล้วก็ต้องการบันทึกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง บันทึกเป็นนี้ก็คือเป็นการเหมือนว่าเอาไฟล์ ที่เราเคยทำไว้แล้วมาบันทึกโดยการ ที่เราสามารถคือเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นอีกไฟล์หนึ่งได้ ส่วนต่อไปคือพิมพ์ก็คือการสั่งพิมพ์เอกสารที่เราทำขึ้น บอกคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็ไปอีกเมนูคือเมนูหน้าแรก ก็เป็นการคือ เป็นหน้าที่เราใช้ในการจัดรูปแบบเอกสาร มากมายก็มีทั้ง ตัวฟอนต์ของข้อความ ขนาดข้อความ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก การทำตัวหนา ทำตัวเอียงหรือขีดเส้นใต้ อาจจะใส่สีข้อความ จัดซ้ายจัดขวาจัดไว้กึ่งกลาง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนไปที่เมนูต่อไปก็คือเมนูแทรก ก็คือเป็นการเหมือนแทรกตาราง ก็คือการทำตารางนี้ การแทรกรูปภาพ ก็จะมีรูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา การแทรกรูปภาพออนไลน์ก็คือแทรกรูปภาพจาก สื่อเหมือนเราหาภาพจากใน Google ในอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ ต่อไปเป็นการแทรกรูปแบบ รูปร่าง ก็จะมีกล่องข้อความ มีวงกลม คือมีรูปร่างมากมาย หลายรูปร่างให้เราเลือก ต่อไปมาฝั่งนี้กันบ้างค่ะ คือการทำหัวกระดาษ ก็เหมือนในหนังสือบางเล่มที่ว่ามันมีหัวกระดาษขึ้นมา มันบอกชื่อหนังสือบนหัวกระดาษ บอกชื่อแต่ละบทเรียนบนหัวกระดาษก็อันนี้ก็ คือสามารถทำได้เหมือนกัน ท้ายกระดาษ การแทรกท้ายกระดาษก็จะมีให้เลือก เฉพาะด้านซ้ายมือหรือไม่ก็ ซ้ายกลางขวาไปเลย อันนี้ก็เป็นการ แทรก เหมือนแทรกตัวเลขของหน้า ตัวเลขของมันจะทำรายงานใส่ตัวเลขหน้าอะไรแบบนี้ก็มาแทรกตรงนี้ ต่อไปก็คือเป็นการเป็นใส่กล่องข้อความ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นอักษรศิลป์ เหมือนเวลาเราจะใส่หัวข้อของ เรื่องรายงานที่เราจะทำแบบสวยๆก็มาใส่อักษรศิลป์ตรงนี้ได้ ค่ะ ต่อไปเป็นเมนูการออกแบบ ก็เป็นการออกแบบเหมือน จัดรูปแบบตัวหนังสือของเรา สีฟอนต์แล้วก็ใส่การใส่ลายน้ำ เพื่อจะเหมือนเป็นการใส่เพื่อบอกว่าเอกสารนี้เป็นของเราใส่ลายน้ำคือเพื่อนไม่สามารถ Copy ได้ อันนี้เป็นการใส่สีของหน้า นี่จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเป็นการใส่เส้นขอบของหน้ากระดาษ จะมีให้เลือก ทั้งแบบเป็นขีดขีดแบบนี้ หรือไม่อาจจะเป็นงานศิลป์ ทำแบบน่ารักน่ารักสวยๆเป็นรูปผลไม้ ต่อไปเป็นเมนูเค้าโครงหน้ากระดาษ หน้านี้จะเป็นการเหมือนตั้งค่าหน้ากระดาษของเรา ก่อนทำรายงานทุกครั้งเราต้องมาตั้งเค้าโครงหน้ากระดาษก่อนว่าเราจะเลือกขนาดเท่าไหร่แนวไหน การตั้งระยะขอบของกระดาษเป็นยังไง วันนี้ครูจะ ขอสร้างที่ขนาด A4 เป็นแนวตั้ง ระยะขอบเป็น ถ้าเกิดว่าระยะขอบในหน้านี้ คือมันยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ เราก็ไปที่ระยะขอบกำหนดเอง แล้วก็ไปกำหนดเองของบนขอตั้งเป็น1นิ้ว ซ้ายเป็น 1.5 ล่างขวาเป็น1 แล้วก็กดตกลงค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ ตรงนี้จะมีให้เลือกว่าเราจะตั้ง ทั้งเอกสารหรือว่าจุดนี้เป็นต้นไป บางทีเราอาจจะไปเริ่มตั้งที่หน้า3ของเอกสารก็ได้ แล้วก็ตั้งจุดนี้เป็นต้นไป แล้วกดตกลงค่ะ ต่อไปเป็นเมนูอ้างอิงค่ะ เมนูอ้างอิงก็คือเป็นการใส่อ้างอิงของเอกสารของตัวรายงาน เอกสารวิชาการอะไรประมาณนี้ แล้วก็การส่งจดหมาย อันนี้ก็เป็นการเหมือนการทำจดหมายเวียนประมาณนั้นค่ะ อันนี้เป็นการรีวิว เป็นเมนูรีวิว อันนี้เป็นเมนูมุมมอง ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีติ๊กที่ไม้บรรทัดอยู่ มันคืออะไร มันคือไม้บรรทัดที่แสดงตรงนี้ค่ะ แถบบนแล้วก็แถบซ้าย ถ้าเกิดว่าเราเอาติ๊กออกปุ๊บ ไม้บรรทัดเมื่อกี้มันก็จะหายไป แต่ถ้าให้เกิดเหมือนให้เรามั่นใจว่าเราตั้งค่าหน้ากระดาษถูกไหม อยู่ที่ เราต้องการไหม เราก็ให้ไม้บรรทัดโผล่ขึ้นมา เมื่อกี้ครูตั้งด้านซ้ายมืออยู่ที่ 1.5 ก็อันนี้ 1.5 ด้านบนก็ 1 ก็โอเคตรง ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเหมือนการเริ่มใช้โปรแกรม Microsoft Word เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวสำหรับเรื่องต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปในคาบต่อไปนะคะ